ตอนที่ 129 ปัญหามาเยือนถึงปากประตู เมื่อมองไปยังกระบี่ที่พุ่งทะลุหัวใจของเขาด้วยสายตาที่เฉื่อยชา ชายวัยกลางคนไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่เขาเห็น การพ่ายแพ้ต่อเด็กเหลือขอที่อายุแทบไม่ถึง 20 ปีด้วยความแข็งแกร่งที่ไม่แม้แต่อยู่ในระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูง มันน่าอับอายจริงๆ เนื่องจากการพูดคุยที่หยิ่งยโสของผู้เชี่ยวชาญตระกูลเทียนซ่งการบ่มเพาะ 50 ปีของเขาจึงสูญเปล่าเพราะเด็กหนุ่มอายุ 20 ปีชีวิตในวัยกลางคนของเขาถูกทำลายในชั่วพริบตา แค่คิดเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนี้ ก็ทำให้ชายวัยกลางคนเกือบร้องไห้ด้วยความเศร้าโศก ในขณะที่พลังชีวิตของเขาค่อยๆสูญหายไปจากดวงตาที่สดใสและชัดเจนของชายคนนั้นก็ค่อยๆเหลือกกลับขึ้นไปในขณะที่ร่างกายที่แข็งแรงของเขาล้มลงสู่พื้น เจี้ยนเฉินดึงกระบี่วายุโปรยของเขาออกอย่างช้าๆเลือดไหลไปตามใบมีดราวกับว่ามันยังมีชีวิตอยู่ ค่อยๆรวมตัวกันที่ปลายก่อนที่จะหยดลงกับพื้น ทีละหยดทีละหยดหลังจากการต่อสู้ 2-3 ครั้งพื้นดินที่ไม่สม่ำเสมอก็เปียกโชกไปด้วยเลือด เจี้ยนเฉินกลั้นหายใจช้าๆการโจมตีเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นต้น2คนและเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงใช้พลังงานของเจี้ยนเฉินค่อนข้างน้อยเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรู3คนที่มีความแข็งแกร่งเกินกว่าที่เขามีเจี้ยนเฉินได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะเขาได้รับการบ่มเพาะมาระยะหนึ่งแล้ว การเพิ่มความแข็งแกร่งฐานของเขาในฐานะเซียนระดับสูงขั้นกลางเมื่อไม่นาน เขาก็น่าจะใช้เวลานานกว่านี้ในการพยายามฆ่า3เซียนผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ อย่างไรก็ตามหลังจากฆ่าคน3คนแล้ว ความเสียใจของเจี้ยนเฉินจากการเสียชีวิตของกัปตันเคนดัลและคนอื่นๆก็ลดน้อยลงไปเล็กน้อย เจี้ยนเฉินจ้องมองอย่างไม่แยแสไปที่ศพทั้งสามก่อนที่จะก้มตัวลงบนเข็มขัดมิติของพวกเขาในที่สุด หลังจากลังเลบางอย่างเขาก็เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆเพื่อดึงเข็มขัดและตรวจสอบสิ่งของข้างในของพวกมัน เพราะเขาต้องใช้แกนอสูรมากกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไป100เท่าในการบ่มเพาะเจี้ยนเฉินจึงต้องการพวกมันเป็นจำนวนมาก เห็นได้ชัดว่าเจี้ยนเฉินไม่มีเงินพอที่จะซื้อแกนอสูรจำนวนมหาศาลได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสิ่งที่เขาต้องการที่จะได้รับมากที่สุดก็คือแกนอสูร มันเป็นไปได้สำหรับเขาเพียงอย่างเดียวที่จะได้มันมาโดยการฆ่าสัตว์อสูรหรือโดยการเอาพวกมันออกมาจากซากศพ นอกจากนี้การเอาสิ่งของจากคนตายเป็นเหตุการณ์ที่พบได้ทั่วไปในทวีปเทียนหยวน ท้ายที่สุดแล้วการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในทวีปเทียนหยวน 30% ขึ้นไปนั้นเป็นเพราะผู้คนต่างมองหาทรัพย์สมบัติของอีกฝ่าย เจี้ยนเฉินตรวจสอบข้าวของของพวกเขาหลังจากถอดเข็มขัดมิติ3เส้นออกแม้ว่าทั้ง3คนนี้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่ก็ชัดเจนว่าพวกเขาไม่ได้ร่ำรวย นอกเหนือจากของใช้ประจำวันและเครื่องมือในการตั้งค่ายแล้วพวกเขาก็ไม่มีอะไรอื่นอีก ในตอนท้ายเจี้ยนเฉินสามารถค้นพบได้เพียงเหรียญม่วงและเหรียญทอง10เหรียญ แกนอสูรระดับ2 15อัน และแกนอสูรระดับ3 5อัน เจี้ยนเฉินเก็บแกนอสูรไว้ในเข็มขัดมิติของเขาโดยไม่ลังเล สายตาของเขาเลื่อนกลับไปที่10เหรียญม่วงและทองคำเขาลังเลเล็กน้อยก่อนที่จะรับรางวัลเหล่านั้นเช่นกัน แม้ว่ามันจะไม่ใช่เงินจำนวนมาก แต่สำหรับคนธรรมดาสามัญมันก็ยังมีความมั่งคั่งอยู่บ้าง การทิ้งมันไว้ที่นี่เป็นการสิ้นเปลืองและน่าเสียดาย หลังจากการตรวจดูเจี้ยนเฉินเหวี่ยงเข็มขัดมิติทั้งสามไปทางหนึ่ง โดยไม่ต้องไปทำลายศพเขาตรงออกจากพื้นที่ เมื่อเขากลับมาที่เมืองเวกท้องฟ้าก็มืดไปแล้ว หลังจากทานอาหารที่โรงเตี๊ยมเจี้ยนเฉินขอห้องพักและเข้านอน เนื่องจากเจี้ยนเฉินขอห้องธรรมดาเท่านั้นรูปแบบของมันจึงเรียบง่ายมาก มันมีโต๊ะไม้ตัวเดียวเก้าอี้2-3ตัวและเตียง นอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นอีกอย่างไรก็ตามสถานที่นั้นเรียบร้อยและเป็นระเบียบอย่างยิ่ง ใครๆก็สามารถบอกได้ว่ามันไร้จุดด่างดำอย่างสมบูรณ์ คืนนั้นพระจันทร์เต็มดวงที่ส่องแสงลอยขึ้นสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าเปล่งแสงสีเงินของแสงจันทร์เติมเต็มท้องฟ้าสีดำสนิทด้วยสีเงินจางๆแม้แต่เมฆหมอกที่กระจัดกระจายก็ยังสามารถมองเห็นได้ชัดเจน เจี้ยนเฉินขยับเก้าอี้ของเขาไปที่หน้าต่างและนั่งอยู่ที่นั่นพร้อมกับเงยศีรษะขึ้น เขาเงยหน้าขึ้นมองดวงจันทร์กลมโตที่เปล่งแสงสว่างไสวอาจเป็นการเหมาะสมกว่าถ้าจะบอกว่าเขาอยู่ในภาวะงุนงงที่เฉื่อยชา เจี้ยนเฉินจำได้ตลอด2วันที่ผ่านมาในใจของเขากลุ่มทหารรับจ้างอัคนีถูกตามล่าจากสัตว์อสูรระดับ5ราชาพยัคฆ์ขนทองและในที่สุดสมาชิกก็เสียสละชีวิตของพวกเขาให้กับสัตว์ร้ายเพื่อปกป้องเจี้ยนเฉินให้หลบหนีแม้ว่า2วันผ่านไปแล้วและความเศร้าโศกจากการเสียชีวิตของเหล่าทหารรับจ้างก็จางหายไปเพียงเล็กน้อยเจี้ยนเฉินยังไม่สามารถลืมเหตุการณ์เหล่านั้นได้เหตุการณ์นั้นถูกประทับให้ลึกลงไปในจิตวิญญาณของเขาและเขาจะไม่มีวันลืมมันไปตลอดชีวิตของเขา อาจกล่าวได้ว่าเขาและกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีเป็นคนแปลกหน้าที่มาพบกันโดยบังเอิญแม้ว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของทุกคนใกล้ชิดกันมากขึ้นพวกเขาเลือกที่จะตายเพื่อปกป้องเจี้ยนเฉินและปล่อยให้เขาหนีไปแม้ว่าจะมีแรงจูงใจที่เห็นแก่ตัวเช่นกันแต่พวกเขาทุกคนต่างก็เข้าใจว่าต้องเผชิญกับการตามล่าของราชาพยัคฆ์ขนทองพวกเขาไม่มีทางหนีไปได้อย่างแน่นอนแม้จะรู้เรื่องนี้การกระทำของพวกเขาก็ยังคงส่งผลกระทบต่อหัวใจของเจี้ยนเฉินค่อนข้างมาก กัปตันเคนดัลอะไรคือความปรารถนาสูงสุดของท่านความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้าคือการทำให้กลุ่มทหารรับจ้างอัคนีกลายเป็นกลุ่มทหารรับจ้างอันดับหนึ่งในทวีป ฉากหนึ่งปรากฏขึ้นภายในใจของเจี้ยนเฉินขณะที่เขานั่งถัดจากหน้าต่างดวงตาที่ไร้ชีวิตชีวาของเขาค่อยๆฟื้นพลังของพวกมันเขาค่อยๆกำปั้นแน่นขณะที่เขาพูดพึมพำว่ากัปตันเคนดัลท่านเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีข้าไม่เคยนึกเลยว่ามาก่อนเลยว่าท่านจะเป็นคนแรกที่จากไป ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ท่านเป็นคนที่ห่วงใยข้ามากที่สุดเสมอ เมื่อท่านจากไปแล้วความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่านก็ไม่เป็นจริงอีกต่อไป ในกรณีนั้นให้ข้าจะทำให้ความปรารถนาของท่านเป็นจริงตามความฝันของท่าน ข้าเจี้ยนเฉินสาบานว่าข้าจะใช้ชีวิตของข้าพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำให้กลุ่มทหารรับจ้างอัคนีเป็นกลุ่มทหารรับจ้างอันดับหนึ่งในทวีปเทียนหยวน เจี้ยนเฉินพูดอย่างเฉียบขาด เจี้ยนเฉินมัดเข็มขัดมิติที่กัปตันเคนดัลมอบให้เขา เขาจ้องไปที่เข็มขัดในมือของเขาด้วยความมึนงงในขณะที่ความทรงจำของคำที่เคนดัลมอบให้กับเขาเมื่อส่งเข็มขัดนี้ให้เขาย้อนกลับมาในใจของเขา เจี้ยนเฉินอย่าปฏิเสธถ้าบังเอิญเราไม่สามารถออกจากป่านี้ได้ ข้าขอร้องให้เจ้าดูแลครอบครัวของพวกเรา ถ้าข้าตายที่นี่ชีวิตของพวกเขาจะแย่ลง พ่อแม่ของข้าภรรยาของข้าและลูกของข้าพวกเขาจะไม่สามารถมีชีวิตที่ดีในอนาคต ดังนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้า เจี้ยนเฉินถอนหายใจยาวๆทันใดนั้นเขารู้สึกผิดอย่างมาก กัปตันเคนดัลมอบเข็มขัดมิตินี้ให้เขาก่อนที่เขาจะเสียชีวิต มอบหมายให้เจี้ยนเฉินช่วยให้ครอบครัวของเขามีความเป็นอยู่ที่ดี อย่างไรก็ตามถึงตอนนี้เจี้ยนเฉินยังไม่รู้ว่าชื่อของคนในครอบครัวของกัปตันเคนดัลคืออะไรหรือแม้แต่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ เขาควรจะทำยังไงดี ทันใดนั้นหัวใจของเจี้ยนเฉินก็เต็มไปด้วยความกังวล ถ้ากัปตันเคนดัลมอบหมายให้เจี้ยนเฉินดูแลครอบครัวของเขา เจี้ยนเฉินเดาว่าครอบครัวของกัปตันเคนดัลนั้นยากจนอย่างยิ่ง หลังจากสูญเสียกัปตันเคนดัลซึ่งเป็นเสาหลักขององค์การสนับสนุน ครอบครัวของเขาจะมีชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขได้อย่างไร เมื่อคิดถึงว่าชีวิตครอบครัวของเคนดัลจะต้องทนทุกข์ถึงเพียงใดนับจากนี้ หัวใจของเจี้ยนเฉินก็ตกตะลึงเขาต้องการค้นหาครอบครัวของเคนดัลโดยเร็วที่สุดและมอบสิ่งที่กัปตันเคนดัลมอบหมายให้เจี้ยนเฉินด้วยเพื่อเป็นพรแก่พวกเขาด้วยชีวิตที่มีความสุข เจี้ยนเฉินนั่งริมหน้าต่างจนถึงช่วงครึ่งหลังของคืนก่อนที่จะกลับไปที่เตียงเพื่อบ่มเพาะ ตอนนี้เจี้ยนเฉินต้องการที่จะเติบโตแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ คืนนั้นสงบและผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยไม่เกิดอุบัติเหตุ เช้าวันรุ่งขึ้นเจี้ยนเฉินผู้ซึ่งจมอยู่กับการบ่มเพาะ ทันใดนั้นก็ลืมตาขึ้นเขาไม่รู้ว่าทำไมแต่ทันใดนั้นเขารู้สึกว่ามีลางสังหรณ์ไม่ดีในใจ เจี้ยนเฉินลุกขึ้นจากเตียงแล้วเดินไปที่หน้าต่างเพื่อมองออกไปข้างนอก หลังจากการเหลือบมองเพียงครั้งเดียวสีหน้าของเจี้ยนเฉินก็มืดลงอย่างฉับพลัน ด้านนอกของโรงแรมล้อมรอบไปด้วยผู้คนหลายร้อยคนที่สวมเสื้อคลุมสีขาว พวกเขาทุกคนแต่งตัวเหมือนกันจากนั้นจะเห็นได้ว่าพวกเขาเป็นตัวแทนของพลังเพียงอย่างเดียว เจี้ยนเฉินค้นพบโดยไม่คาดคิดว่าในท่ามกลางของกลุ่มคนจะเป็นนายน้อยของตระกูลเทียนซ่งที่หนีไปจากเขาเมื่อวานนี้ ตอนที่ 130 ติดอยู่ในโรงเตี๊ยม เมื่อเห็นกลุ่มคนที่อยู่ด้านนอกโรงเตี๊ยม สีหน้าของเจี้ยนเฉินก็พลันแข็งกระด้างขึ้นทันที ตั้งแต่วินาทีที่เขาเห็นนายน้อยของตระกูลเทียนซ่งยืนอยู่ตรงกลาง เขาก็คาดเดาได้แล้วว่าเหตุผลที่คนเหล่านี้มารวมตัวกันที่นี่ตั้งแต่เช้าตรู่นั้นเป็นเพราะเขา อย่าลืมว่าเมื่อวานนี้เขาไม่เพียงแต่ล่วงเกินนายน้อยของตระกูลเทียนซ่งเท่านั้น แต่ยังสังหารองครักษ์ที่แข็งแกร่งของตระกูลอีก3คนด้วยในระยะเวลาอันสั้นเขาได้รับความเกลียดชังจากตระกูลเทียนซ่งเมื่อวานนี้ ท้ายที่สุดเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงยังคงนับว่าเป็นมือดีในสถานที่ห่างไกลเช่นเมืองเวก ไม่ว่าจะเป็นตระกูลใดในเมืองเวกก็ตาม เซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงทุกคนมีตำแหน่งค่อนข้างสูง หากตระกูลใดสูญเสียเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงและเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นต้นอีก2คนไปโดยไม่มีเหตุผลและไม่ได้กู้หน้ากลับคืนมา อำนาจของตระกูลจะลดลงอย่างไม่ต้องสงสัย นี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตของตระกูล ตอนนี้โรงเตี๊ยมทั้งหมดถูกล้อมรอบด้วยคนของตระกูลเทียนซ่ง ถ้าอยากจะไปจากที่นี่ไปโดยที่ไม่มีใครรู้นั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ เจี้ยนเฉินเดินออกจากห้องอย่างช่วยไม่ได้ แล้วเดินไปที่ทางเข้าหลักของโรงเตี๊ยม แม้ว่าเขาจะเข้าใกล้การลงโทษของเขามากขึ้น แต่ฝ่ายตรงข้ามก็มีคนหลายร้อยคนรวมถึงผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งบางคน แต่ก็ไม่มีความตื่นตระหนกหรือความกังวลในสีหน้าของเจี้ยนเฉิน เขาดูสงบนิ่งเหมือนปกติ เมื่อเจี้ยนเฉินเดินลงบันไดมาถึงชั้นล่างของโรงเตี๊ยม เขาพบว่ามีคนมาชุมนุมกันที่นั่นหลายคน ปัจจุบันมันเป็นเวลาเร่งด่วนของอาหารเช้าและทุกโต๊ะในห้องโถงเต็มไปด้วยชามและจานที่ส่งกลิ่นหอมของเนื้อสัตว์ อย่างไรก็ตามไม่มีแม้แต่คนเดียวที่นั่งที่โต๊ะเหล่านั้นแล้วเพลิดเพลินกับอาหารเช้า พวกเขาต่างก็สบถแล้วลุกขึ้นจากที่นั่งและเริ่มเดินออกไปนอกประตูด้วยสีหน้าไม่พอใจ ตระกูลเทียนซ่งด้านหยิ่งยโสอย่างบัดซบ ข้ากินอย่างมีความสุขที่นี่ก่อนที่พวกเขาจะสั่งให้พวกเราออกไปในทันที ไม่ว่าพวกเจ้าจะทำอะไรกับพวกเรา พวกเราแค่กินอาหารของพวกเราเองไม่ใช่ว่าพวกเราขัดขวางพวกเจ้า ถูกต้องตระกูลเทียนซ่งคิดว่าตัวเองเป็นตระกูลอันดับหนึ่งของเมืองเวกพวกเขาไม่มีวินัยและไม่สามารถควบคุมได้ แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเพียงตระกูลเล็กๆก็ตามเมื่อพวกเขาพบผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงในทวีปเทียนหยวน พวกเขาจะถูกกำจัดทั้งหมดด้วยการกระดิกนิ้วเพียงเล็กน้อย คนส่วนใหญ่ที่รับประทานอาหารในโรงเตี๊ยมเป็นทหารรับจ้างผู้ที่มีอารมณ์ร้อนและกล้าหาญบางคนบ่นในขณะที่พวกเขาจากไป แต่พวกเขาก็พูดค่อนข้างเบาราวกับกำลังบ่นกับตัวเอง ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่กล้าพูดออกมาดังๆอย่างไรก็ตามสำหรับเรื่องนี้ทหารทุกคนที่มีความแข็งแกร่งในระดับหนึ่งจะได้ยินเสียงพึมพำดังอย่างชัดเจน พ่อค้าส่วนใหญ่ในโรงเตี๊ยมไม่กล้าที่จะแสดงความไม่พอใจในสีหน้าของพวกเขา พวกเขาลุกจากที่นั่งอย่างเชื่อฟังและรีบเดินออกจากโรงเตี๊ยม มีเพียงพ่อค้าที่มีกำลังประมาณหนึ่งเท่านั้นที่จากไป พวกเขาล้วนแสดงความไม่พอใจอย่างยิ่ง พวกเขาทุกคนเป็นพ่อค้าต่างเมือง และแม้ว่าพวกเขาจะไม่กลัวตระกูลเทียนซ่งแต่มังกรที่แข็งแกร่งก็ไม่สามารถกำหอราบงูเจ้าถิ่นได้ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาจะไม่ต่อต้านตระกูลเทียนซ่งที่มีกำลังเหนือกว่าเล็กน้อยและสร้างปัญหาให้ตัวเองมากขึ้น ในที่สุดพวกเขาทั้งหมดก็เดินออกจากโรงเตี๊ยมเช่นกัน ชายวัยกลางคนสวมเสื้อคลุมสีขาวสี่คนคอยดูแลทางเข้าโรงเตี๊ยมสายตาที่มีพลังดั่งเช่นสายฟ้าของพวกเขากวาดอย่างไม่หยุดยั้งต่อผู้คนที่จากไป แม้ว่าพวกเขาเคยได้ยินทหารรับจ้างสองสามคนสาปแช่งตระกูลเทียนซ่งด้วยความไม่พอใจ พวกเขาไม่กล้าพูดอะไรสักคำเดียวและทำราวกับว่าพวกเขาไม่เคยได้ยินคำสาปแช่ง ทหารรับจ้างสองสามคนในโรงเตี๊ยมเป็นคนต่างเมืองที่มีอำนาจหนุนหลังอยู่ในระดับหนึ่งหรือเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มทหารรับจ้าง แม้ว่าตระกูลเทียนซ่งจะประกาศตัวเองว่าเป็นตระกูลชั้นนำในเมืองเวก แต่พวกเขาก็ไม่ต้องการที่จะทำลายอำนาจจากข้างนอกเพราะบางคนมีอำนาจมากจนแม้แต่ตระกูลเทียนซ่งก็ไม่สามารถที่จะยั่วยุได้ ในไม่ช้าลูกค้าของโรงเตี๊ยมก็จากไป ในโรงเตี๊ยมขนาดใหญ่ที่เหลืออยู่มีเพียงคนรับใช้บางคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความงุนงงทำให้สูญเสียสิ่งที่พวกเขาจะต้องทำ เจ้าของโรงเตี๊ยมยืนอยู่อีกด้านหนึ่งด้วยความกังวล ขณะที่เขาจ้องมองที่โรงเตี๊ยมที่ว่างเปล่า ใบหน้าของเขาเผยความเจ็บปวดที่เขาไม่สามารถแสดงออกมาได้ รายได้ส่วนหนึ่งหายไป ในขณะนั้นมีเพียงคนเดียวที่ยังคงอยู่ในโรงเตี๊ยมนอกเหนือจากเจ้าของและคนรับใช้ก็คือเจี้ยนเฉิน แม้แต่ลูกค้าที่พักอยู่ชั้นบนก็ถูกบังคับอย่างหนักและนำออกมาโดยเสี่ยวเอ้อของโรงเตี๊ยม เจี้ยนเฉินนั่งบนเก้าอี้พร้อมกับสีหน้าสบายๆจ้องมองด้วยความสนใจต่อตระกูลเทียนซ่งที่ยังคงยืนตั้งป้อมอยู่ด้านนอกร้าน สีหน้าของเขาผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าภายนอกเจี้ยนเฉินจะดูไร้กังวล แต่เขาระวังตัวของเขามานานแล้ว อย่าลืมว่าเวลานี้พวกเขามาถึงด้วยเจตนาไม่ดี ยิ่งไปกว่านั้นเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามีผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังจำนวนหนึ่งอยู่ในหมู่คนเหล่านี้ ในขณะนั้นนายน้อยของตระกูลเทียนซ่งที่เจี้ยนเฉินได้พบเมื่อวานในเทือกเขาสัตว์อสูรนั้นเดินเข้าไปในโรงเตี๊ยมโดยได้รับความคุ้มครองจากกลุ่มคนจำนวนมาก ทันทีที่เขาเข้าไปในโรงเตี๊ยมเขาจ้องมองอย่างเยาะเย้ยไปที่เจี้ยนเฉินที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ แววตาที่ชั่วร้ายทอประกายในสายตาของนายน้อยหนุ่ม เจ้าสารเลวข้าไม่คิดว่าเจ้าจะยังอยู่ที่นี่ในวันนี้ เมื่อวานนี้ข้าให้เจ้าไปวันนี้ข้าจะถอนรากถอนโคนเจ้า นายน้อยหนุ่มพูดด้วยรอยยิ้มที่เย็นชา เขามองเจี้ยนเฉินแล้วพูดว่า แล้วเจ้ากลัวหรือไม่ ตอนนี้เจ้าเสียใจหรือไม่ สมาชิกของตระกูลเทียนซ่งยืนอยู่ข้างหลังเขาทุกคนมองไปที่เจี้ยนเฉินอย่างรวดเร็ว เจี้ยนเฉินแค่นเสียงเบาๆด้วยความรังเกียจสายตาของเขากวาดไปทั่วกลุ่มคนที่ยืนอยู่ด้านหลังนายน้อยหนุ่มขณะที่เขาพูดว่าอย่าบอกข้าว่าเจ้าคิดว่าคนจำนวนเพียงแค่นี้เพียงพอที่จะทำให้ข้าตกใจได้ เจ้ามั่นใจในตัวเองมากไปหน่อยนายน้อยของตระกูลเทียนซ่งแค่นเสียงกลับมาขณะที่เขาพูดว่าเจ้าหญิงกอว่าที่ข้าคิดอย่างไรก็ตามข้าอดไม่ได้ที่จะชื่นชมความสามารถของเจ้าในการพูดคุยเรื่องใหญ่โตแม้ในเวลาเช่นนี้เจ้ายังคงไม่ยอมรับความผิดหรือคุกเข่าขอความเมตตาจากข้าเป็นไปได้ไหมที่เจ้าคิดว่าวันนี้เจ้าสามารถเดินออกไปต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญของตระกูลเทียนซ่งได้ นอกจากนี้ข้ายังนำคนอย่างน้อย100คนมาด้วยในวันนี้นายน้อยพูดด้วยความมั่นใจอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ในความเห็นของเขาเขาจะขย่ำเจี้ยนเฉินอย่างแน่นอนในวันนี้ เจี้ยนเฉินอดไม่ได้ที่จะยิ้มบางๆต่อคำพูดเหล่านี้ตอนนี้เขาค้นพบได้ทันทีว่าการพูดคุยกับบุตรชายเจ้าสำราญของผู้ปกครองที่ร่ำรวยเช่นเขาผู้ซึ่งไม่เคยออกไปดูโลกภายนอกนั้นเป็นเรื่องที่น่าขบขัน แล้วเจ้าเชื่อข้าไหมเมื่อข้าบอกว่าไม่เพียงแต่ข้าจะออกจากที่นี่ในวันนี้แต่ข้าจะทำลายกองกำลังทั้งหมดของเจ้าในคราวเดียวกัน น้ำเสียงของเจี้ยนเฉินค่อยๆเข้มขึ้นเมื่อเขาพูด ตอนที่131โอบล้อมข้า1เมื่อได้ยินคำพูดที่หยิ่งผยองของเจี้ยนเฉินนายน้อยของตระกูลเทียนซ่งกอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาเขาจ้องมองเจี้ยนเฉินเหมือนเป็นคนโง่ก่อนที่จะเหยียดหยามออกมาเจ้ามาคนเดียวเองงั้นหรือ ดีถ้างั้นข้าจะดูว่าเจ้าจะหนีจากกับดักนี้ไปได้หรือไม่แสดงให้ข้าเห็นซิว่าเจ้าจะทำให้ทหารรับจ้างของตระกูลเทียนซ่งบาดเจ็บล้มตายไปได้มากน้อยเพียงใดด้วยความสามารถของเจ้านายน้อยไม่เสียเวลาพล่ามกับเจี้ยนเฉินอีกเขาโบกมือแล้วสั่งบุกเข้าไป ข้าต้องการให้ไอ้หนูหญิงยโสคนนี้ได้รับบทเรียนทหารรับจ้างบางคนที่อยู่ข้างๆนายน้อยมองหน้ากันแอและกันคนหนึ่งเหยียดออกมามันเป็นแค่เจ้าหนูธรรมดาพวกเราไม่จำเป็นต้องบุกเข้าไปทุกคนหรอกเขาหันไปหาหนึ่งในตัวแทนของกลุ่มทหารรับจ้างเทียนซ่งแล้วสั่งพวกเจ้าไปเอาตัวเจ้าหนูนั้นมา ขอรับอัญญประกาศคู่กลุ่มทำตามคำสั่งของชายคนนั้นอย่างไม่ลังเลแล้วกลุ่มนี้ก็เดินไป10 เมตรข้างหน้าเจี้ยนเฉินทันทีหนึ่งในทหารรับจ้างจ้องอย่างเย็นชาแล้วคำรามออกมาเจ้าหนูแบบนี้เจ้าจะเจ็บตัวน้อยกว่านะไม่อย่างนั้นข้ารับรองว่าเจ้าจะต้องเจอหนักกว่านี้แน่ เจี้ยนเฉินเงยหน้าขึ้นสูงและยืนอยู่ตำแหน่งเดิมอย่าท้าทายนี่เป็นเวลาที่เขาจะสามารถแสดงความสามารถของเขาออกมาได้และกระบี่วายุโปรยสีเงินก็ค่อยๆปรากฏขึ้นมาในมือของเขาทันใดนั้นเองกลิ่นอายรอบๆตัวเจี้ยนเฉินก็เปลี่ยนไปโดนสิ้นเชิง ทุกคนในตระกูลเทียนซ่งสามารถบอกได้เลยว่าเจี้ยนเฉินกำลังจะทำอะไรจากท่าทางแบบนั้น โจมตีอัญญประกาศคู่ชายคนที่พูดก่อนหน้านี้ตะโกนออกมาทำให้กลุ่มทหารรับจ้างเรียกอาวุธเซียนของพวกเขาออกมาในขณะที่พวกเขาพุ่งไปที่เจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินทำหน้าหยามสำหรับเจี้ยนเฉินคนที่สามารถฆ่าได้แม้แต่เซียนผู้เชี่ยวชาญ แค่เซียนธรรมดาสามัญก็ไม่มีค่าพอให้สนใจ ในตอนที่หลายคนเข้ามาใกล้เจี้ยนเฉิน กระบี่วายุโปรยก็เปลี่ยนเป็นภาพลวงตาจางๆและแทงออกไปเหมือนกระบี่เงาหลายกระบี่ ในเวลาเดียวกันคนที่เข้ามาโจมตีก็หยุดชะงักทันที ในขณะที่เลือดเริ่มไหลออกมาจากคอของพวกเขา จากนั้นรอยเลือดจางๆก็ค่อยๆหายไปและในที่สุดมันก็ย้อมเสื้อของพวกเขาจนเป็นสีแดง แล้วทันใดนั้นเองเลือดก็พุ่งออกมาจากคอของพวกเขา คนที่โจมตีทุกคนล้มลงไปพร้อมๆกัน ท่าทางของทหารรับจ้างที่ยืนอยู่ข้างๆนายน้อยก็เปลี่ยนไปอย่างพร้อมเพรียง และพวกเขาก็สบตากันสายตาของพวกเขาเคร่งเครียดมากชายที่ตายไปที่อยู่ในระดับเซียนนั้นถูกใช้เพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉิน ไม่มีใครสนใจการตายนี้ อย่างไรก็ตามในตอนที่พวกเขาเห็นทักษะที่เจี้ยนเฉินใช้ฆ่าคนเหล่านั้น หัวใจของพวกเขาก็ตกไปอยู่ตาตุ่ม ในตอนนั้นพวกเขาสามารถเห็นได้เพียงพาพรางๆของกระบี่เท่านั้นกระบี่ของเจี้ยนเฉินเร็วมากคนพวกเขาเกือบจะมองไม่ทัน ในพริบตาเดียวเจี้ยนเฉินก็ฆ่าทหารรับจ้างของตระกูลเทียนซ่งไปกลุ่มหนึ่งทำให้เขามีอำนาจเหนือทุกคนในตอนนี้ทันที แม้ว่าโรงเตี๊ยมจะเต็มไปด้วยผู้คน แต่มันก็เงียบสนิทกลุ่มทหารรับจ้างของตระกูลเทียนซ่งทั้งหมดมองไปที่เจี้ยนเฉินด้วยความสับสน พวกเขาไม่คิดว่าคนที่หนุ่มเหมือนเจี้ยนเฉินจะสามารถสู้กับคนหลายคนจากตระกูลของพวกเขาได้อย่างสบายๆเขายังกล้าที่จะฆ่าทหารรับจ้างที่ตระกูลเทียนซ่งจ้างมาต่อหน้าต่อตา นี่มันน่าประหลาดใจและคาดไม่ถึงมาก ตระกูลเทียนซ่งมีอำนาจในเมืองเวกมามากกว่า10 ปี แม้ว่าพวกเขาจะเคยปะทะกับทหารรับจ้างต่างๆมามากมายแต่พวกเขาก็ไม่เคยสู้กับใครที่มีอายุเท่าเจี้ยนเฉินคนที่กล้าแม้แต่สู้คนเดียว นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเมืองเวก หลังจากที่ลังเลเล็กน้อยชายในชุดขาวที่อยู่ถัดจากนายน้อยก็พูดออกมาด้วยเสียงต่ำ สหายข้าไม่รู้ว่าเจ้ามาจากไหนหรืออาจารย์ท่านใดที่สอนเจ้ามา แต่ทำไมเจ้าต้องล่วงเกินตระกูลเทียนซ่งด้วย ความแข็งแกร่งที่เจี้ยนเฉินแสดงออกมาด้วยอายุที่น้อยเพียงนี้แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นจอมยุทธในระดับสูง และจอมยุทธของตระกูลเทียนซ่งก็ไม่สามารถเดาได้ว่าใครหนุนหลังเขาอยู่ พวกเขาทั้งหมดกลัวว่าเจี้ยนเฉินจะมีคนหนุนหลังที่พวกเขาไม่สามารถไปยั่วยุได้ ถ้าพวกเขาทำบางทีมันอาจจะนำปัญหาใหญ่มาให้กับตระกูลเทียนซ่ง มันเป็นไปได้ที่ตระกูลเทียนซ่งที่มีอำนาจเหนือเมืองเวกมานานอาจจะถูกกำจัดไป นี่ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่พวกเขาปรารถนาที่จะเห็น แม้ว่าทหารรับจ้างที่ถูกตระกูลเทียนซ่งจ้างมาจะไม่ได้เป็นคนของตระกูล แต่พวกเขาก็ถูกปฏิบัติด้วยอย่างดี หลังจากที่ถูกตระกูลจ้างมานานทหารรับจ้างก็มีความผูกพันกับตระกูล และไม่มีใครต้องการที่จะเห็นพวกเขาต้องตายไปหมด เจี้ยนเฉินยิ้มเหยียดออกมาต้องขอบคุณประสบการณ์ในฐานะคนเดินทางจากโลกภพที่แล้วของเขา เขาจึงเดาได้ทันทีว่าชายคนนั้นพยายามจะทำอะไร ข้าเป็นนักเดินทางตัวคนเดียวข้ามาจากไหนไม่สำคัญกับพวกเจ้าทั้งหมด แล้วใครที่เป็นอาจารย์ของข้านะหรือ ขอโทษจริงๆจนมาถึงวันนี้ข้ายังไม่เคยมีอาจารย์เลยท้ายสุดนี้ตระกูลเทียนซ่งของพวกเจ้ามาหาเรื่องข้าก่อน ตั้งแต่ตอนไหนที่มันเปลี่ยนเป็นข้าที่กลายเป็นคนหาเรื่อง เจี้ยนเฉินหัวเราะออกมาอย่างเย็นชา เมื่อได้ยินดังนั้นชายวัยกลางคนหลายคนก็โล่งอกทันที หลังจากนั้นชายที่พูดก่อนหน้านี้ก็พูดต่อ ถ้างั้นมันจะดีที่สุดถ้าเจ้าจะกลับไปที่ตระกูลเทียนซ่งกับพวกเรา ไม่เช่นนั้นพวกเราจะไม่ปราณีเจ้าแม้แต่นิดเดียว ถ้าเจ้าออกไปจากที่นี่โดยเสียแขนเสียขามันคงแย่แน่ หลังจากที่ได้เห็นเจี้ยนเฉินฆ่ากลุ่มทหารรับจ้างไปโดยไม่ได้พยายามอะไรมาก ชายเหล่านี้ก็ไม่มีความต้องการที่จะสู้กับเขา แม้ว่าพวกเขามั่นใจว่าพวกเขาสามารถจับเจี้ยนเฉินได้ แต่กระบี่ของเขาที่มีความเร็วดุจสายฟ้าก็เป็นอะไรที่พวกเขากลัว ถ้าพวกเขาบาดเจ็บมันคงได้ไม่คุ้มเสีย ถ้าพวกเขาสามารถคุมตัวเจี้ยนเฉินไปได้โดยไม่ต้องพยายามมาก พวกเขาก็คงจะยินดีมาก ฝันไปเถอะ เจี้ยนเฉินเหยียดออกมามือขวาของเขากระตุกออกไปในขณะที่กระบี่วายุโปรยก็ระบำอย่างรวดเร็วในอากาศ ปลายกระบี่ของมันลอยไปทางกลุ่มคน ปราณกระบี่จำนวนมากกลับมาห้อมล้อมกระบี่อีกครั้งในขณะที่เจี้ยนเฉินพูดออกมา พูดให้น้อยลงถ้าเจ้าต้องการจะทำอะไรก็รีบๆซะ การยั่วยุของเจี้ยนเฉินทำให้ตระกูลเทียนซ่งโกรธ นายน้อยก็หมดความอดทนเขาโบกมือแล้วคำรามออกมาทันที พวกเจ้ายืนอยู่ทำไม ไปจับมันมาเร็วเข้า แม้ว่ากลุ่มคนที่ยืนอยู่ถัดจากนายน้อยจะไม่ได้มีตำแหน่งหรือสถานะที่ต่ำ แต่ก็เห็นได้ชัดว่าแกนหลักของพวกเขายังคือนายน้อยของตระกูลเทียนซ่ง ในตอนที่เขาสั่งออกมากลุ่มนี้จึงเริ่มพุ่งออกไป